All around the world, you gotta spread the word. Tell 'em what you heard. You're gonna make a better day. All around the world, you gotta spread the word. Tell 'em what you heard. You know it's gonna be okay. La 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 la. La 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 la.
เวลาแปดนาฬิกา
ธงชาติไทยที่โบกสะบัดขณะเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกาของทุกวัน ถือเป็นสัญลักษณ์แสดงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยที่มีมาอย่างยาวนาน จุดเริ่มต้นของการใช้ธงเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมหากษัตริย์ไทยที่ทรงมีพระราโชบายทางคบค้ากับชาวต่างประเทศและใช้ธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มรูปวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลางเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรือหลวงแยกระหว่างธงเรือหลวงกับเรือสินค้า และในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำรูปช้างสีขาวยืนพื้นอยู่ในวงจักรสีขาวติดไว้กลางธงแดงโดยใช้เฉพาะเรือหลวงเท่านั้น ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เอารูปจักรออกเพราะเป็นเครื่องหมายเฉพาะพระเจ้าแผ่นดินคงไว้แต่รูปช้างเผือกแต่มีขนาดใหญ่ขึ้น ธงช้างเผือกเปล่าใช้เป็นธงชาติสยามสืบมาจนกระทั่งรัชกาลที่หกได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แก้ธงชาติเป็นพื้นสีแดงกลางเป็นรูปช้างเผือกยืนแท่นหันหน้าเข้าเสาสำหรับเป็นธงราชการ แต่เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองอุทัยธานีทอดพระเนตรเห็นธงช้างของราษฎรซึ่งตั้งใจรอรับเสด็จถูกติดกลับหัว จึงมีพระราชดำริว่าธงชาติต้องมีรูปแบบที่สมมาตรเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกจึงเปลี่ยนเป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีแถบยาวสีแดงสามแถบสลับกับแถบสีขาวสองแถบเรียกว่าธงแดงขาวห้าริ้ว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนเป็นสีขาบหรือสีน้ำเงินเข้มเจือม่วง เนื่องจากสีม่วงเป็นสีประจำวันพระราชสมภพคือวันเสาร์และยังแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวของฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งใช้สีแดงขาวน้ำเงินเป็นสีในธงชาติเป็นส่วนใหญ่ได้พระราชทานนามว่าธงไตรรงค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติธงขึ้นเรียกว่าพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ออกประกาศเมื่อ